สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษ คู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลเตะสนามโมลินัวสเตเดียม เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นลิเวอร์พูลชนะไป สอง นัด และเสมอกันไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของวูล์ฟแฮมป์ตัน ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ไบรตันไป สาม ประตูต่อศูนย์ความพร้อมก่อนเกมของวูล์ฟแฮมป์ตันจะไม่มีบูบาก้าตาโอเร ซิคินโย เปโรเนโต และซาซาคาราซิส ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าวูล์ฟแฮมป์ตันจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สี่ สอง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู มาติยาคาซิส หลัง สี่ ตัว เด็กเตอร์แรมบิคิซา นาธานคอริน โตติโกเมส ฮูโกบูเอโน กลาง สี่ ตัว อาดามาตาเร รูบานเนเวส มาริโอเรมินา จอนนี่ ส่วนหน้าคู่ ราอูคิมิเนส และมิทิอัสคุนยา ส่วนความพร้อมของลิเวอร์พูลจะขาดอาตูจอตา หลุยเดียส ฟิมิโน และฟรานไดที่บาดเจ็บ และเช็คฟิต ดาวินนูเนส ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าลิเวอร์พูลจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู เคเรเฮอร์ หลัง สี่ ตัว เจมมินเนอร์ จอโกเมส โจเอลมาติป ซิมิคาร์ด กลาง สาม ตัว เคอร์ติสโจน ฟาบินโย นาบีเกอิตา ส่วน สาม ประสาน ร็อบเอเลียต โคดี้กักโป และโมซารา เกมคู่นี้คาดว่าทั้งสองทีมจะมีการสลับ rotation นักเตะพอสมควร จากเกมลีกนัดก่อน เนื่องจากทั้งสองทีมอยากที่จะรักษาความสดของนักเตะไว้ เพราะช่วงนี้โปรแกรมเตะถี่เหลือเกิน ทางด้านวูฟแฮมป์ตันเจ้าบ้านนัดก่อน สามารถปลดล็อกชนะเกมแรกในรอบ ห้า นัดได้สำเร็จทำให้แต้มหนีโซนตกชั้นออกมาหายใจได้นิดหน่อย และเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะ หลังจากเล่นดีแต่ไม่ชนะมาหลายเกม ส่วนลิเวอร์พูลช่วงนี้ฟอร์มก็กำลังตกอย่างหนัก เพราะพวกเขาไม่ชนะใครมาสามนัดติด โดยแพ้ไปถึงสองนัด และเสียประตูไปถึงแปดประตู และนัดล่าสุดเหมือนพวกเขาจะเล่นแบบหมดอารมณ์ ขาดความมั่นใจไปเยอะ ทำให้แพ้ไบรตันไปแบบขาดลอยเกมนี้พวกเขาจึงต้องพยายามเอาชนะให้ได้ ถ้ายังหวังเรียกความมั่นใจกลับมา เพื่อดึงโมเมนตัมของทีมกลับมาอีกครั้ง แต่ถึงกระนั้น ด้วยความที่นักเตะหลักของลิเวอร์พูลบาดเจ็บกันเยอะ และฟอร์มก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ประกอบกับวูล์ฟแฮมป์ตันได้ความมั่นใจกลับมาในนัดก่อน จะทำให้วูล์ฟแฮมป์ตันเฉือนชนะลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลอปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ